แอมเปิดใจเคยคิดแต่งงานอั้มพัชราภาเจอรุมจวกเกาะกระแสเลิกแล้วจบจบไป แอมพิธานครับเปิดใจรับเคยคิดแต่งงานอั้มพัชราภาพร้อมเผยถึงสาเหตุรักอับปางห้าปีงานนี้เจอแฟนคลับรุมจวกครับมีแฟนใหม่แล้วอย่าเกาะกระแสเลิกแล้วจบจบไป เคยเป็นคู่ที่หลายคนลุ้นให้แต่งงานครับแต่สุดท้ายความรักไปไม่ถึงฝั่งฝันซึ่งไฮโซหนุ่มแอมพิธานครับปัจจุบันนี้เป็นแฟนของนางเอกสาวอย่างออมสุชาเตรียมเปิดใจออกรายการรายการหนึ่งครับเล่าถึงสาเหตุที่เลิกกับอดีตแฟนซุปตาสาวอย่างอั้มพัชราภาทั้งที่คบกันมานานกว่าห้าปีและยอมรับว่าเคยคิดเรื่องแต่งงานแต่งานนี้ครับเจอกระแสดราม่าเดือดตั้งแต่รายการยังไม่ออกอากาศเลยทีเดียวครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีคนตั้งกระทู้ว่าเคยคิดอยากแต่งอั้มแอมพิธานเปิดใจสาเหตุเลิกชัดพูดเพื่อทำไมต้องโยงถึงอั้มเกาะกระแสดังเหรอซึ่งเจ้าของกระทู้ระบุว่าเลิกมาจะสามปีละใครขอสำคุณคุณก็ไม่ต้องให้สำสิไม่เข้าใจจะมาพูดถึงอั้มทำไมอั้มไม่เคยพูดถึงเลยสักครั้งตั้งแต่เลิกมาอย่าเกาะกระแสชาวบ้านเลยรอบก่อนก็อยู่ดีๆมาพูดถึงอั้มเพื่อ นี่ยังมานั่งสำอะไรแนวนี้อีกอยากให้อั้มออกมาว่าจังเลิกหากินกับชื่อเสียงของชาวบ้านค่ะอย่าเอาชื่ออั้มไปเกี่ยวกลัวจะไม่ดังต้องพ่วงชื่ออั้มตลอดในฐานะ เอฟ ซี ไม่ปลื้ม งานนี้ครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกันเพียบโดยบอกว่าอั้มพ้นค้อนแล้วผู้ชายคนนี้คบอั้มเพื่อชื่อเสียงไม่แปลกใจเลยทำไมอั้มไม่พูดถึงอีกเลยตั้งแต่สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายว่าห่างกันแล้ว เราไม่เคยอินกับผู้ชายคนนี้ตอนคบอั้มเลยดูเฟกตอนนั้นและหลายคนเชียร์ว่าเหมาะสมกันน่าจะได้แต่งแต่เราไม่คิดคนต้องการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองแค่มาคบดาราเบอร์หนึ่งของประเทศทุกคนก็จะรู้จักไปโดยอัตโนมัติแถมให้อั้มช่วยโปรโมทธุรกิจตัวเองตั้งไม่รู้กี่ครั้งอั้มยอมทำให้ตอนคบกันนะทั้งๆที่ถ้าเป็นคนอื่นต้องจ้างเท่านั้นอั้มถึงจะยอมทำและยังบอกด้วยว่าอีกฝ่ายต้องการเกาะกระแสเพราะกำลังโปรโมทธุรกิจใหม่อยู่ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเราครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันครับ